สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา เปิดลุ้น การ์ดพลังเคยอนชินจังพาวเวอร์ที่แถมมากับลูกอมกลิ่นโคล่าเคยอนชินจังนะครับ ในคลิปนี้ผมก็ได้มาทั้งหมด 12 ซองนะครับ 1 ซองก็มีราคาซองละ 10 บาท ก็จะแถมการ์ด 1 ใบนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ซองสีน้ำเงินนะครับ ก็มีทั้งหมด 4 ซองนะครับ ก็จะได้การ์ด 4 ใบเนาะ ก็มาดูกันที่ซองแรกนะครับ ก็ได้เป็นเบอร์ 92 ชินโนสุเกะ ตัวนี้เป็นใบ 5 ดาวนะครับ ก็เป็นผาซอ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ใบต่อมา ก็เป็นเบอร์ 48 เนเน่จัง ใบนี้เป็นหาดสันหลังมังกรจังหวัดสตูล ก็เป็นใบ 5 ดาวนะครับ ใบต่อมา ได้เป็นเบอร์ 99 เป็นชินโนสุเกะนะครับ เป็นดอยภูพนม จังหวัดพะเยา น่าจะเป็นดอยภูนมเนาะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นใบ 5 ดาวครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ ได้เป็นเบอร์ 88 ชินโนสุเกะ ใบนี้เป็นทุ่งบัวตองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นการ์ด 1 ดาวนะครับ ต่อมาเป็นซองสีส้มนะครับ ก็มีทั้งหมด 4 ซองเหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูการ์ดใบแรกนะครับ ได้มาเป็นเบอร์ 108 โบจัง ใบนี้เป็นไร่องุ่นหัวหิน ฮิวนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็เป็นเบอร์ 4 ดาวนะครับ ใบต่อมา ได้เป็นเบอร์ 97 ชินโนสุเกะ ใบนี้เป็นเกาะงามใหญ่ จังหวัดชุมพรนะครับ ก็เป็นใบ5ดาว ใบต่อมานะครับ เป็นเบอร์ 127 เป็นชินโนสุเกะครับ ดอยม่อนจองจังหวัดเชียงใหม่ ตัวนี้เป็นใบ2ดาวครับ ใบนี้สวยนะครับ วิวก็เป็นวิวของมอนจองนะครับ ชินจังก็ดูน่ารักดีนะครับใบนี้ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับ ได้เป็นเบอร์ 69 ชินโนสุเกะ ใบนี้เป็น สะพานเทพสุดาจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็จะมีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นใบ3ดาว ต่อมาก็จะเป็นซองสีแดงนะครับ ก็ได้มา4ซองเหมือนกันนะครับ มาดูกันที่ใบแรก ก็ได้เป็นเบอร์ 112 ชินโนสุเกะ ใบนี้เป็นชุมชนตลาดเก่าริมน้ำจังหวัดเพชรบุรี ก็เป็นใบ4ดาวนะครับ ใบต่อมา ได้เป็นเบอร์ 60 ก็เป็นชินโนสุเกะครับ ตัวนี้เป็นเกาะม้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็เป็นใบ5ดาวนะครับ ใบต่อมา ได้เป็นเบอร์110ชินโนสุเกะ ใบนี้เป็นดอยผาอีจังหวัดเชียงราย ก็เป็นใบสีดาวนะครับ ใบนี้มีกบด้วยนะครับชินจังถือกบนะ เป็นช่วงฝนตกนะครับประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ ได้เป็นเบอร์107ชินโนสุเกะ ใบนี้เป็นเนินมะปางจังหวัดพิษณุโลก เป็นใบสีดาวนะครับ ใบนี้ก็สวยนะ และนี่ก็คือการ์ดทั้ง12ใบที่ผมเปิดได้มาในคลิปนี้นะครับ ก็ได้เป็นการ์ด5ดาวมา5ใบนะครับ ก็จะเป็นเบอร์97 92 48 99 แล้วก็60นะครับ ก็เป็นใบ5ดาว ต่อมาก็จะเป็นใบ4ดาวนะครับ ก็ได้มาทั้งหมด4ใบ ก็จะเป็นเบอร์112 110 108 แล้วก็107นะครับ แล้วก็ได้มาอย่างละ1ใบนะครับ ก็จะเป็นใบ3ดาว เบอร์69ใบ2ดาว เบอร์127แล้วก็ใบ1ดาวเบอร์88นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็ลาไปแล้ว สวัสดีครับ